confirm มาแล้วนะครับครับผมใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะฮะรถยนต์มือสองสภาพดีๆที่กล้าออกใบรับประกันการันตีนะครับแบบนี้นะฮะกล้าออกใบรับประกันการันตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะและก็ยังมีเอกสารให้เพื่อนๆดูครบแบบนี้เลยนะมีเล่มทะเบียนสามารถโอนเปลี่ยนมือได้นะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสอง ที่มาซื้อแล้วไม่ปวดหัวที่มาซื้อแล้วไม่โดนหลอกที่มาซื้อแล้วกลับบ้านนอนหลับฝันดีมาที่นี่เลยนะฮะ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะมาหาเคนะ พี่ชวลิต แกเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองดูรถให้เพื่อนๆหมดแล้วตรวจสอบรถให้เพื่อนๆหมดแล้วนะเพื่อนๆนะซื้อรถไม่ต้องกลัวเลยนะครับ และแกเป็นผู้มีประสบการณ์ทางด้านรถยนต์มือสองมามากกว่า30ปีนะซื้อขายรถยนต์มามากกว่า 30,000 คันนะครับผมนะครับแกเป็นเซียนรถยนต์มือสองนะครับและเคก็อยู่กับแกมา10กว่าปีแล้วนะ เพื่อนๆ และเคอยากให้เพื่อนๆมาซื้อกับเรานะเพราะว่าเพื่อนๆจะไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าที่นี่เป็นที่ของแกเองเป็นโชว์รูมของแกเองนะแกสร้างมามากกว่า50ล้านบาทนะไม่หนีเพื่อนๆไปไหนอย่างแน่นอนมีปัญหาอะไรเข้ามาได้ตลอดเพราะเราเปิด365วันไม่มีวันหยุดนะเพื่อนๆจะมาวันปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์นะฮะ วันศาสตร์จีนวันอะไรเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะ365วันนะครับวันนี้เคมีรถมาแนะนำ1คันนะพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆเลยสวยจัดๆเลยขอบอกเลยนะครับเป็นเจ้าคันนี้เลยนะมาเลยฮะ Vios นะฮะปี 2014.15 นะฮะ 1.5e นะ 1.5e ไมล์ 80,000 โลนะครับ ราคาแค่ 219,000 บาท 219,000 บาทรถสวยมากๆเพิ่งเข้ามาพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนๆเลยให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบคันนี้ได้สีเทาดำนะเพื่อนๆนะ ราคา 219,000 เป็น 1.5e นะเป็น 1.5e นะครับตัวนี้เป็น 1.5e รถสวยมากๆได้ไมล์แท้ไมล์ 80,000 โลนะครับเพื่อนๆที่นี่รับประกันไมล์แท้รับประกันว่าไม่ชนหนักรับประกันว่ารถไม่ไฟไหม้นะเพื่อนๆนะรับประกันให้เพื่อนๆหมดทุกอย่างเลยมาซื้อกับเราได้เลยเพื่อนๆไม่โดนหลอกอย่างแน่นอนนะและเราเป็นผู้มีประสบการณ์ทางด้านรถยนต์มือสองเพื่อนๆไว้ใจเราได้เลยนะฮะการซื้อรถมาขายให้เพื่อนๆแต่ละคันเนี่ยมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆเนี่ยเรามีกระบวนการขั้นตอนที่แบบว่า1ต้องดูรถให้ละเอียดดูรถที่ไม่ชนให้เพื่อนๆ2ยังมีการ เช็คต้นก็คือการตรวจ ความเป็นไปมาของรถคันนี้ว่ารถเคยอายัดไหมรถเคยมีคดีอะไรไหมรถเคยขนยาเสพติดไหมรถเคยมีอุบัติเหตุหนักไหมเราตรวจสอบให้เพื่อนๆหมดเลยนะ
รถไฟฟ้าไหมครับ
รถไฟฟ้าเหรอครับมีเนต้าคันหนึ่งฮะแล้วก็มีออโต้ทีคันหนึ่งฮะสีแดงนะฮะ นะครับรถไฟฟ้ามีเนต้าคันหนึ่ง เนต้าสีขาวปี 23 ไมล์ 20,000 กว่าโลนะฮะราคาอยู่ 200,000 200,000 หน่อยๆ 210,000 215,000 นะเพื่อนๆนะครับถ้าเคจำไม่ผิดนะครับ เปิดท้ายให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายนะครับคันนี้เบนซินรถบ้านมือเดียวเบนซินน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะรถได้เดิมสนิทเลยนะครับสวยใสๆเดิมสนิทเลยไม่มีชนเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ รอยซีลกาวเอาเล็บจิกไปเป็นรอยเล็บเป็นรอยเดิมของเขาเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับที่นี่เลยนะฮะเคแนะนำมาเลยนะฮะที่ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตลองดูนะฮะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับแล้วก็ซอกในต่างๆนะฮะรอยซีลกาวอะไรที่เป็นสีแบบนี้เห็นไหมสีครีมๆแบบนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานนะเพื่อนๆนะเคเปิดให้ดูหมดเลยนะชัดเจนนะที่นี่เราชัดเจนนะครับ ตรงไหนเป็นอะไรเคบอกหมดนะฮะแล้วถ้าเกิดใครสนใจคันนี้นะราคา 219,000 นะโทรหาเคนะ 090-632-0320 เดี๋ยวเราให้เขาดูภายในกันเพื่อนๆมาดูภายในกันเลยนะครับคันนี้นะ คันนี้ภายในได้เบาะหนังเดิมของเขาเลยนะจากโรงงาน นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับไมล์แบบที่สำคัญไมล์ 80,000 แท้ๆเลยให้เพื่อนๆดูไมล์แท้นะมาไม่แท้นะให้ปรับเลยนะฮะมาไม่แท้ไมล์ไม่แท้เอารถมาคืนเรากล้ารับประกันการันตีการซื้อคืน 100% นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆซื้อไป 219,000 เพื่อนๆเอาเงินคืนไปเลยฮะ 219,000 นะเราซื้อคืนนะถ้าเกิดตรวจสอบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวไม้ไม่แท้โอนไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนเพื่อนๆเอามาคืนเคได้เลยนะครับ แต่คันนี้บอกได้เลยสวยจัดๆเลยนะครับภายในสะอาดมากๆเลยนะครับ เบาะโอ้โหเบาะสวยงามมากๆนะแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับเพื่อนๆแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับไม่ช้ำเลยไม่ขาดเลยนะฮะได้เบาะหนังเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆแล้วซื้อรถกับเราปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ เรามีทั้งเอกสารพร้อมโอนให้เพื่อนๆดู และก็ยังกล้าออกใบรับประกันให้เพื่อนๆอีกนะครับ เพื่อนๆแล้วพี่ชวลิตแกเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองดูด้วยตัวเองหนึ่งรอบนะครับตรวจสอบดูให้เพื่อนๆอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆซื้อรถกับเราไม่ต้องกลัวนะแกเป็นมืออาชีพนะแล้วเคก็มาดูให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งด้วยนะครับมาดูซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆโอ้โหนี่เป็นการแบบป้องกันแบบแน่นหนามากเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ไว้ใจเราแล้วเพื่อนๆจะไว้ใจใคร นะครับเคแนะนำเลยนะฮะที่นี่นะฮะ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะ เดี๋ยวเคเปิดโครงสร้าง นี่ข้างหน้าให้ดูนะฮะ ฝากระโปรงหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยนะโอ้โห เครื่องไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้น้ำมันล้วนนะเครื่อง 1,500 นะประหยัดมากนะ Vios เขาได้ชื่อว่าเป็นรถที่ ไม่งองแงเลยใช้งานไม่มีจุกจิกไม่จู้จี้อะไรหาง่ายนะศูนย์บริการเยอะนะ ซื้อไปโอ้โหไม่ต้องปวดหัวเลยคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับน่าใช้มากน่าขับมากขับดีมากประหยัดมากนะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับคันนี้นะครับราคาแค่ 219,000 และได้โครงสร้างห้องเครื่อง โครงสร้างแบบนี้เลยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับเพื่อนๆรอยรูกลมแบนเรียบอยู่ครบทุกจุดเลยซอกในครบหมดเลยนะเดิมหมดเลยเดิมสนิทเลยรถเป็นรถ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นปี 14.15 นะเป็นตัว E นะเพื่อนๆนะ ราคา 219,000 นะครับราคา 219,000 นะครับป้ายตกเลยนะฮะ <laughs> ป้ายตกดูนะฮะนะครับคันนี้นะฮะอย่าจำผิดนะหนุ่มสุพรรณนะฮะนะเพื่อนๆนะกท1339นะมาคันนี้นะไมล์ 80,000 นะกับหนุ่มสุพรรณนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับหนุ่มสุพรรณนะฮะนะครับ และเขายังมีนี่เลยนะฮะกุญแจ2ดอกน้อยไปฮะคันนี้มี3ดอกเลยเพื่อนๆ <laughs> 2ดอกมันน้อยไปคันนี้เอาไป3ดอกเลยนะฮะให้จัดให้3ดอกเลยคู่มืออะไรต่างๆของรถยนต์ครบหมดเลยฮะซองหนังนะฮะแล้วก็มีซีดีเป็น ซีดีจากโตโยต้าเขาเลยนะฮะ แล้วก็นี่เล่มนะฮะเล่มชุดโอนครบพร้อมๆอย่างนี้เลยนะครับ มีสามารถโอนได้แน่นอนเพื่อนๆซื้อรถไป ไม่มีเล่มทะเบียนโอนไม่ได้อย่าไปซื้อนะครับและซื้อไปถ้าเล่มทะเบียนมีแล้วยังมีปัญหาโอนไม่ได้ก็อย่าซื้อนะเคบอกได้เลยที่นี่เรามีเล่มทะเบียนโอนได้แน่นอน 100% แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปแล้วโอนไม่ได้เรายังกล้าออกใบรับประกันการันตีในการซื้อคืนหากมีปัญหาว่าโอนไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะเรารับซื้อคืนท่าน 100% นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆมาซื้อกับเราเหอะนะ เพื่อนๆไม่ต้องปวดหัวเพื่อนๆไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับพี่ชวลิตของเรานะฮะแกเป็น CEO นะเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ ที่นี่เรามีครบวงจรนะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนำนะครับรับจำนำด้วยนะจำนำมีเล่มนะจำนำจอดนะ ใครมีรถยนต์และต้องการใช้เงินมีเล่มทะเบียนนะครับเราจอดในที่ร่มมีคนดูแลอย่างดีนะเพื่อนๆนะดอกเบี้ยไม่แพงครึ่งชั่วโมงได้เงินกลับบ้านเลยถ้าสนใจจำนำรถกับเคนะ 090-632-0320 นะฮะเคบอกอีกทีนะ 090-632-0320 นะครับคันนี้นะเดี๋ยวเคบอกให้นะเป็น Vios 1.5e ปี 2014.15 นะ ไมล์ 80,000 กิโลแท้ๆราคา 219,000 นะ ราคา 219,000 ราคานี้ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะฮะ ซื้อผ่อนเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อน 4 ปีอยู่ที่ 5,400 นะ ผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 4,400 ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 3,900 ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 3,600 เพื่อนๆผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 3,600 มีเงินเดือน 10,000 10,000 11,000 12,000 มาออกรถกับเคได้เลยนะฮะนะครับ ซื้อคนเดียวนะฮะอะไรนะครับ นี่ครับเบอร์นี้เลยฮะ ติดต่อเซลเคนะฮะ confirm นะฮะ 090-632-0320 นะฮะ หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาที่ชวลิต นี่นะฮะ Chawalit Car แบบนี้นะฮะนะครับ หรือว่าโทรหาเคโดยตรงเลยดีกว่าฮะ 090-632-0320 นะโทรหาเคนะ ใครจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะฮะ ใครจะสอบถามข้อมูลของรถปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์อยากขอรูปรถเพิ่มเติมโทรหาเคได้เลยนะครับผมให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ นะครับโอ้คันนี้ได้สีเทาดำสวยงามจริงๆเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับโชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ ตรงข้าม central salaya นะเพื่อนๆนะอยู่ตรงข้าม central salaya เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับอย่างเมื่อเช้าลูกค้ามาจากสุรินทร์นะฮะ ชื่ออ๋อป๋าเสวกนะขอบคุณมากเลยฮะซื้อรถไม่เห็นรถเลยมาดูรถ ช่วงเช้าบ่ายๆให้เราโอนแล้วก็เอารถกลับบ้านเลยนะครับ จบง่ายไม่มีปัญหาจบมาที่นี่ง่ายที่สุดง่ายที่สุดเพราะรถเราดูให้แล้วเพื่อนๆเพื่อนๆเชื่อใจเรานะฮะโอนเราก็มีบริการโอนให้เราไปโอนแกมาตั้งแต่ตี 4มาถึงโชว์รูม6 โมงเย็นนะฮะ อะไรนะฮะ6 โมงเช้าฮะ6 โมงเช้า เอาอีกแล้วฮะเคสับสนเวลาอีกแล้วนะฮะ มาถึง6 โมงเช้าเคก็มานะเพราะว่าเรานัดกันก่อนนะครับเคมาปุ๊บมาดูแล
ซูซูกิสวิฟไหมครับ
ซูซูกิสวิฟตอนนี้ไม่มีเลยครับเดี๋ยวถ้ามีแล้วเคจะมาไลฟ์ให้ดูนะฮะตอนนี้ไม่มีเลยนะเพื่อนๆนะเอาคันนี้ไปก่อนคันนี้น่าใช้นะครับน่าใช้มากเพราะอะไรซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่แพงประหยัดซ่อมง่ายศูนย์บริการเยอะและไม่จุกจิกไม่ดื้อไม่ซนไม่เกเรแน่นอนกับรถคันนี้นะ Vios นะเคบอกได้เลยนะเพื่อนๆประหยัดมากๆเลยเวลาทำอะไรของแต่ละชิ้นของเขานี่คือเพื่อนๆเปลี่ยนแต่ละทีนะสบายกระเป๋ามากๆแต่คันนี้สวยพร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไรเลยนะสวยทุกจุดนะเดี๋ยววนไปข้างหน้าให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง อะไรนะฮะ พี่เอซุสสวัสดีครับใกล้ถึงเวลาแล้วครับผม <laughs> ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ ครับผม อะไรนะฮะ มิลาดมีนะฮะในไลฟ์เราไลฟ์ไปหลายรอบมากเลยมีมิลาดเรามีอะไรบ้าง
มีปี23กับปี19ครับไมล์หลักหมื่นทั้งคู่ครับติดต่อหาเซลล์นัทนะครับ
โอเคเอาเบอร์ไม่ให้เบอร์ติดต่อเซลล์นะ <laughs> มิราจเรามี2คันนะเพื่อนๆย้อนไปดูไลฟ์ได้นะมันมีอยู่2คันนะ น่าใช้มากไมล์น้อยทั้งคู่นะฮะสวยทั้งคู่ไมล์ 20,000 คันหนึ่งนะสีเทานะแล้วก็สีขาวไมล์ 60,000 หรือ 60,000 นะคันหนึ่งนะสวยทั้งคู่นะเคบอกได้เลยนะครับน่าใช้ทั้งคู่นะครับและคันนี้ยิ่งน่าใช้เลยเพราะเขาแบรนด์หลักโตโยต้าราคาไม่แพง 219,000 นะฮะซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะเพื่อนๆนะมาจัดกันได้เลยไมล์ 80,000 แท้นะครับ โอเคนะครับเคฝากไว้ด้วยนะฮะ Vios 1.5e ปี 2014.15 นะฮะราคา 219,000 ไมล์ 80,000 นะครับรถสวยๆแบบนี้รถดีๆแบบนี้ที่นี่เลยฮะที่ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะครับโอเคนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองนะฮะคิดถึงเรานะคิดถึง CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะฮะนะครับเคฝากไว้ด้วยนะครับครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ฮะ